สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรม รับน้องขึ้นเขาสระหงครา
นี่คือช่วงเวลาสุดพิเศษที่พี่ๆ มอบให้น้องๆปีหนึ่งในกิจกรรม ใจภักดีแน่วแน่แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครอง บารมีปู่ด้วงย่าดี เมื่อศรัทธาในจิตใจรวมกันเป็นหนึ่งก่อเกิดภาพที่งดงามเกินคำบรรยาย กิจกรรมนี้คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ ความผูกพัน และความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ใครขึ้นเขาครั้งนี้ ขอให้ได้ทั้งเพื่อนดีๆ พี่หล่อๆ และแฟนจริงใจนะครับ นี่คือกิจกรรมพาน้องขึ้นเขาของเราราชภัฏชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ